สวัสดีครับ นี่ค่ายวายุพักตร์นกปลอมสิมารีวิว งานนกกวักนกอีลุ้มปลอมครับ นี่ก็เป็นงานวันที่ 5 เดือน 6 ปี 2563 ครับ สิได้จัดส่งให้ลูกค้ามื้ออื่นนะครับผม เตรียมส่ง มารับชมรายละเอียดผลงานกันเลยครับ นี่ นกหนังเนาะครับนี่ นกหนัง หุ้มหนังเทียมครับ แข็งแรงทนทานครับผม นี่ นี่ครับ รายละเอียดสินค้าครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ครับ นี่ครับ ทรงเป็นทรงกางปีกครับผม ลงลายขนสีเทาเนาะครับ เป็นนก อีลุ้ม ขอบคุณที่รับชมครับ